พี่ดาว
ดาวจ่าสวยๆเร็วจ่าสวยๆเร็ว
เดี๋ยวจ้าสวย
สวัสดีสวยๆสวยๆครับ
สวัสดีสวย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณแม่น้องอลิสนะคะ ที่มามอบแผงโซลาร์เซลล์ให้กับครอบครัวพังดวงดาว วันนี้นะคะ พังดวงดาวของเรานะคะ มีแสงสว่างแล้วนะคะเปิดแสงสว่างวันนี้จะเปิดแสงสว่างให้กับพี่พังดวงดาวของเราทั้งคืนเลยนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่น้องอลิสมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาช่องพังดวงดาวของเรา
ครับ
นะคะ สาธุบุญกับท่านนะคะ แล้วก็สาธุบุญกับคุณแม่คุณพ่อนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ที่เอ็นดูนะคะและรักช่องพังดวงดาวของเราคะแนนที่ให้มานะคะ เราก็จะสะสมเรื่องค่าไฟนะคะกราบขอบพระคุณมากๆนะคะ
ครับ
แผงโซลาร์เซลล์ของคุณแม่นะคะ นี่นะคะทำให้เราดวงดาวของเรานะคะ ได้เห็นวันนี้นะคะ พี่พังดวงดาวของเรานะคะ ได้อยู่กับแสงไฟแล้ววันนี้นะคะ วันนี้มีแสงไฟแสงสว่าง วันนี้จะเปิดไว้ทั้งคืนนะครับให้พี่พังดวงดาวดูนะคะ คุณแม่จ๋านะคะ คุณแม่น้องอลิสนะคะ เราได้รับแล้วนะคะ สาธุกับคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ คะแนนของคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านที่มอบให้กับพังดวงดาวนะคะ ที่เราไม่ได้เอ่ยนามนะคะ เราจะสะสมคะแนนนะคะ เรื่องการต่อไฟนะคะ วันนี้เรามีแสงสว่างนะคะ ตรงนี้กับครัวของเรานะคะ แล้วก็ครัวที่เรานั่งทานข้าวปกติเราจะมืดหมดเลยนะคะ ที่นี่วันนี้นะคะ พี่พังดวงดาวอย่างน้อยก็มีแสงไฟแล้วนะคะนู่นนะคะกราบสาธุบุญนะคะกับคุณแม่น้องอลิสนะคะ ที่มาทำการนะคะ มอบแผงโซลาร์เซลล์ให้กับครอบครัวพังดวงดาวนะคะ มันก็จะมองเห็นแสงสว่างหน่อยๆนะคะ คุณแม่จ๋านะคะ นี่นะคะแล้วก็จะเปิดแสงสว่างตรงนี้ให้กับพี่พังดวงดาวทั้งคืนเลยนะคะ เพื่อที่จะไม่มืดนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ท่านรักและเอ็นดูนะคะ เห็นความยากลำบากของช่องพังดวงดาวของเรานะคะ นี่ วันนี้พี่พังดวงดาวมีไฟฟ้านะคะอยู่ใกล้ๆนะคะ ได้มองเห็นแสงสว่างนะคะโดยไม่มืดไม่ค่ำนะคะกราบสาธุบุญกับทุกท่านนะคะ พี่ดวงดาวยกมือไหว้แล้วนะคะกราบสาธุบุญนะคะ กับคุณแม่น้องอลิสนะคะ ที่มอบนะคะแผงโซลาร์เซลล์ให้นะคะ กับทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เราไม่ได้เอ่ยนามนะคะ สาธุบุญด้วยค่ะนะคะ